ตัวใสๆ เลย มันก็มี ดู <laughs> พริกก็ใส่ไปเลยนะครับ พริกนะครับ ใส่ไปเลย ใส่ผงนัวไปก่อน ก็ใส่น้ำตาลตามที่เราชอบนะครับ ใส่ไปเลย ตำพี่น้องบัดนี้ ตำเลย ใส่เครื่องเลยเด้อพี่น้องเด้อครับ มะเขือเทศครับ ใส่ตามใจชอบนะครับ ปริมาณของบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ใส่ไปเลยครับพี่น้อง นี่ใส่ไปเลย ตามด้วยมะนาวนะครับ นี่ มะนาว ใส่ไปเลย 2 ช้อน 2 ช้อนครึ่งนัวๆ ครับพี่น้อง โคเลเลยครับ โคเลเลย เบิ่งสี โอ้ย เนี่ย สีที่จริงใจ ใส่เลยนี่ ใส่เลยครับ ครับ คักแท้มึง ผมได้นี่มาพี่น้อง ปูนาดองน้ำใสน้ำปลากวนนะครับพี่น้องครับ นี่แบรนด์ของแคปเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ผมเคยกินแล้วครับ ผมว่ามันอร่อย มันสะอาด ผมสิแกะให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ ซีลมาอย่างดีนะครับ นี่ แกะเลยนะครับ อุ้ย พี่น้องเบิ่ง แลดูสะอาดใหม่สดนะครับ ดูของแบรนด์แคมเฮา น้ำใสติ๊กเลยพี่น้อง มา มาเปิดพี่น้องมา มา นี่ปูตำเลย ปูครับพี่น้อง โอ้โห มีมันครับพี่น้อง มีมันครับ ไม่เค็มนะครับ ไม่เค็ม บอกเลยว่าเจ้านี่บ่เค็ม ตำพี่น้องตำ มาเด้อพี่น้องครับ มากินตำบักหุ่งพี่น้อง ปูนาดองพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง คักๆ เลยพุ่นนะ เปิดคักๆ เลยพี่น้อง คัก เอาเต็มๆ เลยพี่น้องเอ้ย นะ มาเด้อครับพี่น้อง มากินนำกันครับ ปูนาดองน้ำใสในน้ำปลากวนนะครับ นี่พี่น้อง คักๆ เลยนี่ โอ้โห ฟังเสียงกรอบ ใหม่สดทุกวัน บ่เค็มเด้อพี่น้องครับ รสชาติพอดีพี่น้อง มันทุกตัวนะครับพี่น้อง มันทุกตัวเลยพี่น้อง นี่ นี่ โอ้โห ดูพี่น้อง มาพี่น้อง มา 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 หิวละ แซ่บๆ นำกันครับ กินกับไข่เป็ดลูกเวียดนามพี่น้อง ชอบ ผักกันจองลวก ไข่เป็ดลวกครับ สวยมาก ไข่เป็ดลวก อันนี้ก็ของน้องแพท แซ่บครับพี่น้อง มา ใส่เลย ตำแบบบ้านๆ พี่น้อง โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง หอมปู ผักกันจอง พี่น้อง สุดยอดบ่ พันเลย มา มาพี่น้อง มา มา เส้นเหนียวนุ่มแฮง โอ้ย แซ่บแซ่บพี่น้อง เห็นไหม ตัวใสๆ เลย มันก็มี ป๊าด แซ่บพี่น้องเอ้ย เส้นขนมจีน พันเลย มัน พุ้นเนี่ย พุ้นนะ อื้อหือ เหลืองๆ เลย โอ้ย แซ่บพี่น้อง มันเลย เบิด ดูดิ ข้าวเหนียวมึงเด้พี่น้อง ข้าวเหนียวจิ้มเลยเนี่ย ใส่ใบคำเขากันนะ เบิ่ง เบิ่ง นี่ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง มัน คำเขาเลย ดู <laughs> แซ่บพี่น้อง โอ้ แซ่บเด้อครับเด้อ พี่น้อง พุ้นน่ะ พี่น้อง เบิ่งมัน ครับ แต่ไม่หลายก็บ่เค็ม หอม ผมมักเอาคำเขาจิ้มกับมัน เนื้อปูหวาน บอกเลยว่าหวาน บอกเลยว่าหวานพี่น้อง เนื้อปู ดูดิ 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 ของมักผมอยู่แล้วพี่น้อง อันนี้แซ่บก็ว่าแซ่บ อันนี้บ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บเด้อครับ เวลาผมกินนะพี่น้อง ผมบอกตรงๆ บ่แซ่บผมยังนี่อยู่เด้ มันเนี่ย ผมใส่ตั้งเยอะนะพี่น้องเนี่ย ใส่บักหลายเลย กระปุกหนึ่งมันให้หลาย ดูดิ ดูความมันของปู หอม ผมมักแต่ของเพิ่นเฮ็ดสะอาดนี่แหละ ผมมักแต่เพิ่นเฮ็ดสะอาดพี่น้อง นี่ มันๆ เลย <laughs> มัน กินแต่ปูได้บาดนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> กินแต่ปูได้บาดนี้เด้อ ไปมา แซ่บ หอม มัน เนื้อปูนี่คือหวานมาก บอกเลย หวานทุกตัว มันหนีบ่ได้ที่เอาคำเขาจ้ำพี่น้อง มันหนีบ่ได้ นี่ จึงแห้ง แซ่บคือเก่า แต่เพจหญิงเป็ดผมเคยกินของเพิ่น แซ่บแฮง เบิดแล้วบ่ โอ้ พี่น้อง <laughs> เบิดละ <laughs> ของแซ่บมันมักเบิดไวตั๊ว มาเด้อพี่น้องกินนำกันครับ เอาพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผู้ใดอยากกินเนาะพี่น้องเนาะ ปูนาน้ำใสดองน้ำปลากวนนะพี่น้องเนาะ แบรนด์แคปเฮาส์พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ